ขบวนการนกกระจิ๊ดตอน อยากสวย
ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย
หัวอายเขาสนุกอะไรอยู่นะ
ขวา ซ้าย
อยากสนุกแบบ slim slim กันหรือเปล่า เอาซ้าย ขวา ซ้าย ขวา
ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย
อร่อยอยู่ท้องสบายสบายแคลอรี่ต่ำแค่ 10 บาท ต้องสลิมเจโล่
สลิมเจโล
นี่ทำตามโฆษณาทุกอย่างเลยเหรอ
พรีเซนเตอร์เป็นนางงามไอดอลของหัวอ่ายเขาล่ะครับ
เขาชื่อพี่บิวตี้
อะไรที่พี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์หัวอ่ายเขาใช้หมดเลยนะ ทั้งครีม สบู่ อาหารเสริม ล่าสุดก็ลูกกลิ้งหน้าเรียว เชื่อไม่ได้
เงียบน่ะ ช่วงสัมภาษณ์พี่เขามาแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่ามิสไทยแลนด์กาแล็กซี่นี้ เมื่อก่อนจะโดนเพื่อนล้อเรื่องหน้าตา
ตอนเด็กๆโดนล้อประจำเลยค่ะ ว่าเป็นซาลาเปาช็อกโกแลต แต่โชคดีค่ะ ที่รู้จักนิติวุฒิคลินิก ใช้ครีมกันแดดเขาประจำเลย ก็เลยพ้นความช็อกโกแลตมาได้ ผู้หญิงเรายังไงก็ต้องอยากสวยแหละค่ะ
ยังจะตามมาโฆษณาในรายการอีก
ก็พี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์นิติวุฒินี่
นี่เชื่อจริงๆเหรอ ว่าใช้แล้วจะเป็นอย่างพี่เขาได้น่ะ
ก็หนูอยากเป็นนางงามเหมือนกันนี่คะ
นั่นสินะ แล้วเขาใช้ของพวกนี้ก่อนมาเป็นนางงาม หรือได้เป็นนางงามแล้วค่อยมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้ากันล่ะ
ไม่รู้ล่ะ ที่หนูซื้อก็เงินของหนู แล้วที่หนูทำก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร หนูเชื่อพี่บิวตี้ ทุกคนก็ชอบผู้หญิงสวย ขาว หอม หน้าเรียวกันทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมคะพี่บิวตี้ แล้วหนูจะสวยพร้อมไปเจอพี่ในวันแจกลายเซ็นหนังสือนะคะ
เฮ้ยยังไงก็กินอาหารให้เพียงพอด้วยนะ
นี่มันห้องส่วนตัวสุภาพสตรีนะคะ
ขอโทษนะที่เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต
โอ๊ย ข่าวน่ากลัวจัง ข่าวเด็กกินอาหารเสริมลดความอ้วน ช็อกตาย เดี๋ยวนะ ทำไมมันดูคุ้นๆ คล้ายๆเจลโล่เลย โอ๊ย หรือเราจะหาวิธีอื่นลดความอ้วนดี ลองหาข้อมูลสิ ออกกำลังกายท่านี้เหรอ กินอาหารครบ เน้นผักนี่เอง เอาล่ะ เราต้องหุ่นดีและผิวสวยให้ได้ เริ่ม
7 วันผ่านไปที่งานแจกลายเซ็น
คิวที่365เชิญได้เลยครับ
ว้าย เขาเรียกแล้ว
สวัสดีค่ะ รอนานเลยสิ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่บิวตี้นั่นแหละเหนื่อยไหมคะ พี่บิวตี้ในทีวีสวยกว่าตัวจริงแฮะ
ขอบคุณค่ะ ได้เจอแฟนน่ารักน่ารักก็หายแล้ว น้องชื่ออะไรคะ
หัวอายค่ะ พี่บิวตี้คะ หนูขอจับมือหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ หืม ผิวดีมาก แขนก็เล็ก ดูแข็งแรงแบบนี้ออกกำลังกายแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็กินผักผลไม้เยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ให้ผิวพรรณสดใส แล้วหนูก็งดน้ำหวานๆด้วยนะคะ เพราะน้ำตาลจะทำให้อ้วน หนูเชื่อว่าเราทุกคนสวยได้ เริ่มที่เราต้องเชื่อมั่นและสวยมาจากข้างใน
ใช่แล้วค่ะ สวยมาจากข้างใน ดูแลตัวเอง กินดี ออกกำลัง คิดบวก แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ
คุณค่าของตัวเราอยู่ที่ไหน แล้วความจริงในโฆษณาในสื่อจริงแค่ไหน เชื่อได้แค่ไหน พวกเธอลองคิดกันดูนะ